ไอคิวแดงครับคิวแดงทำงาน ไอคิวแดงทำงานครับเยี่ยม ว่าไอ้นี่น่าจะประมาณ10ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมครับวันนี้พบกับผมนะครับณโนกนะครับ แล้วก็ นารันครับวันนี้ ครับนี่มาสองคนนะครับ ก็มาเป็น หมายแพนะครับแพหมายท่าแร่นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมา เยี่ยมเยียน ท่าแร่นะครับ ย่านซื่อ จังหวัดอ่างทองครับ ก็มาถึงก็ไม่พูดร่ำทำเพลงครับ ตีเหยื่อเลยนะครับ นารันบอกเซียนจัดครับวันนี้ ครับก็ หมายแรกก็ จะตีขนมปังขาวนะครับ ขนมปังขาวปั่นเนยครับ ปั่นเนย แล้วก็เดี๋ยวจะลองเทสหัวเชื้อไอเคียวแดงก่อนนะครับ ก็หัวเชื้อเราก็เตรียมมา สี่ชนิดนะครับ เดี๋ยวดูนะครับว่าวันนี้จะกินสีไหน ครับก็เดี๋ยว ติดตามชมผลงานครับ ก็จะตีสองอย่างครับ ตีตะกร้อ แล้วก็ร้อยมาลัยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็น แพลุงจ้านะครับ นี่ครับ ก็เป็นแพที่เขา สร้างขึ้นเพื่อจะมาตกเองนะครับ พอดีวันนี้เขาก็ ขอมาแจมหน่อยนะครับสำหรับแพนี้ ค่าแพไม่แพงครับ300 บาท ครับเดี๋ยวโปรดติดตามชมครับว่าวันนี้จะมีผลงานให้ท่านผู้ชมได้ชมเปล่า โอเคครับ ก็ลงเบ็ดเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็9 โมงได้9 โมงเช้า โอเคครับเดี๋ยวรอ ว่าตัวไหนจะลั่นนะ วันนี้บนไหนไม่ลั่นก็จะขายนะครับ โอเคครับรอลุ้นครับ ครับวันนี้ก็มาตกปลา มีเพลงให้ฟังด้วยนะครับ ชิวๆนะครับวันนี้ หมายแพท่าแร่ครับ ก็เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมครับว่าวันนี้พวกเราจะมีแต้มให้ท่านผู้ชมได้รับชมหรือไม่นะครับ ก็ วันหยุดนะครับไม่รู้จะไปไหนกัน นู่น นาราเอากี่แต้มครับวันนี้
เดี๋ยวต้องรอดู
ฮะ
<laughs> ดูอาการก่อน
เดี๋ยวดูอาการกันนะครับวันนี้ ยังบอกไม่ถูกนะครับว่าวันนี้จะ มีแต้มหรือไม่นะครับก็เดี๋ยวรอลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับ ก็วันนี้ตีแบบตะกร้อตายนะครับตะกร้อตายไปก่อนนะครับเบ็ด2ตัวครับ เบ็ดอยู่ที่เบอร์13นะครับ ก็ตีหัวห่านกับขนมปังขาวปั่นนะครับแล้วก็ฉีดหัวเชื้อของเรานะครับตอนนี้กำลังไล่เหยื่ออยู่นะครับว่า ปลาวันนี้จะกินแบบไหนนะครับกินไหนอะไรยังไงนะครับ ก็สำหรับปลาแม่น้ำนะครับก็เป็น งานที่ต้องขยันหน่อย เราต้องขยัน หาวิธีให้มันกินให้ได้นะครับ อยู่เฉยไม่ได้นะครับต้องเตรียมงานมาให้ดีนะครับสำหรับ อุปกรณ์ก็สำคัญครับสำหรับตะกั่ววันนี้เราใช้อยู่ที่80 กรัมนะครับเพราะว่า ตอนนี้น้ำ ไม่ค่อยไหลแรงเท่าไหร่นะ สำหรับปลาที่นี่ก็ ค่อนข้างยากนิดนึงก็คือ เกี่ยวกับระบบน้ำนะครับ ถ้าน้ำไม่เดินก็ ไม่ค่อยกิน ก็ เดี๋ยวเรารอลุ้นน้ำด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับว่า จะขึ้นจะลงยังไงให้เราหรือเปล่านะครับ ครับก็เดี๋ยว ฝากติดตามผลงานด้วยครับ รอชม ครับข้าวเช้าวันนี้นะครับโอ้โหไข่เจียวครับนี่ลาบปลา ข้าวเหนียว เอาแล้วครับแต้มแรก โอ้ย ตกใจเลย เอาแล้วครับ หัวเชื้อตัวไหนไม่รู้เลยเดี๋ยว สอบถามนั่นลัน ยังไงครับกินแล้วครับแต้มแรกครับ <coughs> มาแล้ว อ้าว เฮ้ย ย้อนล็อกอีก ติดไง ติดไง เดี๋ยว ต้องขึ้นไปเอาแล้วล่ะ
ใหญ่ใหญ่
ไอ้คิวแดงครับ
เขียวแดงทำงาน
ไอ้คิวแดงทำงานครับ
เยี่ยม
สายนี้น่าจะประมาณ10 โล โอ้ย โอเคครับนี่ สุดยอดครับ10 โลต้องมีครับตัวนี้ เอาแล้วครับเริ่มแล้ว นี่ครับกินหัวเชื้อตัวสีแดงครับ โอ้ยกินนมปังขาว ครับไล่เจอแล้วครับตัวนี้ครับกินแน่นอน โอเคครับตามต่อ
พอได้ไหม
ได้ครับหลังจากได้ไป1 แต้มแล้วครับอุ่นใจแล้วครับนี่
นั่งจิบ
จิบน้ำชาแล้วครับช่วงนี้
ชิว
ชิวๆแล้วครับโอ้โห ตัวนี้ตามเป้าเลยครับนารันบอกได้ตัวใหญ่ๆสักตัว เอา พอลั่นวาจาไปแล้วก็กินทันทีเลยนะครับ วันนี้เราก็
ๆโอ้
น่าจะมีเรื่อยๆนะครับ
งานแม่น้ำมันหวังยาก
งานแม่น้ำครับเราก็ต้องหาเหยื่อให้เจอหาจุด ปลากินให้เจอนะครับสำหรับ ทั้งเหยื่อทั้งปลาทั้งหลุม ก็มีอะไรหลายๆอย่างนะครับสำหรับมือใหม่นะครับ ก็โปรดติดตามชมตอนต่อไปครับโอเคครับ อะไรอ่ะ แต่อยู่ ไอ้โก้ ไอ้โกกมาแล้วครับแต้มที่2วันนี้
โอ้โหเวทแท้
เอาวาง ไปแล้วครับแดงแดง แต้มที่สอง โอ้ยสุดยอด สายโพกันเลย อ้วนเว้ยตัวนี้อ้วนอ้วนตัวนี้อ้วน ครับก็ หลังจากขาดไปตัวแล้วก็ได้เพิ่มมาอีกหนึ่งเป็นสองนะครับตอนนี้ ก็ได้เวลา5 โมงกว่าแล้วนะครับแต้มที่สองกินเย็นเลยครับ ครับอีกสักพักเดี๋ยวเราก็คงจะกลับแล้วครับสำหรับวันนี้ก็ พอเอาตัวรอดนะครับ สำหรับงานแม่น้ำ หมายแพนะครับ ครับเดี๋ยวรอลุ้นอีกสักชั่วโมง2 ชั่วโมงนะครับ ชั่วโมงกว่าอะไรเงี้ย ครับโอเคครับ
เรือมันห้ามันจะจม ตัว
มาแล้วครับแต้มที่3นะครับ ไอ้คิวแดงทำงานอีกแล้ว แต้มที่3ครับ เดี๋ยวได้มา ก็มาเรื่อยๆนะครับ3แต้มแล้วนะครับโอเค ครับก็เดี๋ยวเก็บเข้าของครับ ครับก็สรุปผลงานวันนี้นะครับก็ได้ไป3แต้มครับ ใช้เวลาไป1วันนะครับก็ กินขนมปังปั่นแล้วก็ เนยเส้นนะครับแล้วก็หัวเชื้อตัวนี้นะ หัวเชื้อเขี้ยวแดงนะครับ ผลงานก็ไซส์อยู่ประมาณที่ตัวนี้น่าจะ 6-7 โลครับ อันนี้น่าจะ 4-5 โลตัวนี้ก็ สัก 2-3 โลนะครับรวมตัวแล้วก็ตะโกกอีก ประมาณนี้นะครับ ครับก็ ถือว่าโอเคนะครับสำหรับหมายนี้ครับ ครับก็สำหรับท้ายคลิปนี้ก็ขอฝากช่องเหยื่อเบา fishing thailand ไว้ ในอ้อมกอดไว้ด้วยนะครับครับ แล้วก็ช่องทางเพจด้วยนะครับ ครับสำหรับวันนี้ ก็ต้อง ขอตัวลาไปก่อนครับโอเคครับนั่นแหละ สวัสดีครับ ทำงานต่อครับ